เอ้ยมันต้อง X ก่อนดิเออเอาเรียบร้อยตายเฉย ปึ๊บปึ๊บนี่ไง combo แตกไปซะไอ้น้อง เอาสวยดินี่ไงสวยดิ อืม นี่แหละที่พี่ต้องการ Smokebux ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และจำหน่ายไก่ตันและยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ และก็รับกดผล game pass เนี่ย rate สิบห้าเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย <laughs> กูไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงอ่ะเออผมนึกไม่ออกแล้วโอเคก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์พอเออกดไลค์ให้ถึงสองร้อยไลค์ด้วยเพื่อให้พี่มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่ก็จะมาเล่นสายดาบเหมือนเดิมเราขอพักสายผลก่อนแล้วกันนะคือพี่อยากเล่นสายดาบอ่ะเอออย่างแรกเลยสุ่มผลก่อนเลยแล้วกัน ผมขอสุ่มผลเลย ก็อู้ได้ผล Bird Falcon น้องผมมีผลดาบวอลแล้วไม่จำเป็นนะก็เก็บไว้นะครับโอเคก็วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นเป็นเซตที่แบบว่าก็เกียนอยู่นะผมว่าเกียนอยู่ก็เป็นเซตแบบว่าดาบโพนะครับแล้วก็หมัดมังกรนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าเซตนี้ก็มีคนคอมเมนต์ขอมานะถ้าไม่ขอมาพี่ก็อาจจะไม่ได้เล่นนะเพราะว่าพี่ลืมนะครับใช่เดี๋ยวนี่นะครับทุกคนก็เซตที่พี่เล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะมีหมัดมังกรแล้วก็ผลหนวดดำแล้วก็โพ วี สอง นะบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ย เอฟ ซี ขอมาพี่เปอร์เราก็จัดให้เลยเอาเฮ้ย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 ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์มาจัดมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่มีปัญญาฟาร์มเองเหรอไอ้ไก่ คำนี้คุ้นๆนะช่องอะไรครับช่องเขียวๆอ่ะช่องอะไรนะ ไอเปอร์เปิดคลิปมาต้องโดนแบบโดนลุมก่อนอ่ะ สวยสวยสวย combo มัน combo มัน มามากูก็ได้มา สวย สวยงาม combo ไงวะเอ้ยมันต้อง X ก่อนดิเออเอาเรียบร้อยตายเฉยเอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่พี่ one shot ผม โอ้โอ้เออเออเออ แม่งแม่งโอ้ยอย่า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 ยุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ฮึบเออ combo เอ้ามันหลุดได้ไง เฮ้ยมังกรเป็นโรคอะไรอ่ะเฮ้ย อือหือ มามังกรเฮ้ยผมว่าผมดักกันนะเชี่ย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 เฮ้ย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  combo เหี้ยอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บนี่ไง combo แตกไปซะไอ้น้องจังหวะนี้แหละพี่ได้หมดโอ้โหต้องขอบคุณน้องๆ เอฟ ซี นะที่คอมเมนต์เซต combo นี้มานะ เออชิบหายแล้วไอเปอร์โดนแช่โอ้ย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  มันนัวมันนัว ปั๊บนี่ไงนี่ไงแล้วก็ว้าไปเอาว้าไม่ได้นี่หว่าลืมไปผมใช้ไปแล้ว เฮ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีโอ้โหลุยรันเนอร์มาอีกแล้ว เฮ้ยสวยโอ้ยไม่โดน เอาสวยดินี่ไงสวยดิ มาถึงเปิดคลิปมาก็ได้บวกเลยว่ะทุกคนบอกเลยเซตนี้เอาไปลองเล่นกันได้นะครับทุกคน work อยู่ work อยู่ผมว่า work work เลยอะลากค่าหัวได้ดีนะ โอ้ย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  โอ้ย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 อ๋อกลัวกลัวบอกไว้นะ ฮ้ย เอาเอา เบิ้ลไปดิโอ้โหไม่โดนว่ะนัดสุดท้าย skill C มันโดนยากยังไงไม่รู้อะทุกคนผมว่านะ โอ้ shit โอ้ย ยัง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  อืม นี่แหละที่พี่ต้องการเนี่ยแหละสิ่งที่พี่ต้องการมันเอาอีกว่ะทุกคนมันหิวมันหิว ไหนหิวเหรอ เฮ้ยทำไมผมจับไม่โดนแล้วงงมากเลยอ่ะเซิร์ฟมัน ping หรืออะไรวะ นี่ไงนี่ไง เอายัดเอายัดไม่โดนอีก โอ้เชดโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงเอา skill C ไปไม่รู้ว่าโดนไหม แล้วไหนเหยื่อกลัวเหยื่อกูอยู่นี่เหยื่อกูอยู่นี่ เอาโดน เอาน้องเฮ้ยเอ็งจะขัดพี่ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  one shoot เฮ้ยทำไมเปอร์โดนตลอดเลยวะผมไม่เข้าใจวะ งงว่ะอ่ะเรียบร้อยกูได้ครับ อย่าแย่งครับเตือนไว้แล้วเตือนไปแล้วว่าอย่าแย่ง เดี๋ยว skill ไม่มีแล้วมันกูโดนคนเดียวเลยอ่ะเอางงว่ะแม่งเป็น marine หมดเลย เอาเอา อ๋อลุมไหมเนี่ยลุมไหมเนี่ยเรือนนะเรือนนะ เอาสวยดิสวยสวย สวยสวยครับเพื่อน เราได้ขอบคุณครับอืมมึงมานี่มึงก็ต่อเลย เอาบึ้มไปกินอุ้ยโคตรแรง เชี่ย เรียบร้อยครับ นี่แหละมาดิเดี๋ยวผมจะเก็บให้หมดเลยนะไอ้พวก marine เนี่ย เออเออเออ แต่นี่แม่งเสี่ยว combo one shot ว่ะ โอ้โหเยอะจัดอะ เยอะจัดแต่ผมเก็บหมดนะ ดูดูซ้ำนี่ไง ปรับตายไหมอุ้ยไม่ตายเชี่ยซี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 สวย เอ้าอ๋อโอเคสามทับสามแล้วนี่ว่ะผมก็งงว่าทำไมไม่ได้ค่าหัว นายจะหนีเราทำไมนายจะหนีเราทำไม นี่แหละพลังแห่งการยัดอ่าโดนลาไหม นี่ไงเอ้าเฮ้ยเอ้าแล้วทำไมมันกระเด็นไปนู่นเอ้ามันโปโหเยี่ยมแม่งโปหนีสภาพ มานี่ดิ เออ บึ้มอัดหน้าโอ้โหมันเผาปลา โอ้ยมันว้าวออกได้อีกอะ โอ้ย skill ไม่มี skill ไม่มีทุกคนโอ้ shit เอ้ยตายซะเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงนี่ไม่เข็ดเนาะไม่เข็ดไหมไม่เข็ดใช่ไหมเอาทำไมดูดไม่โดน มานี่ เรียบร้อยครับโดนยัดไอ้เหี้ยแม่งแช่แม่งแช่ทุกคนแม่งแช่เฮ้ย มาดิกูบึ้มและกูบึ้มและกูบึ้ม มันเล่นหลุดแบบนี้เลย เล่นอย่างนี้เลยเหรอ สวยสวยสวยน้องขัดได้ดี ขัดได้ดีครับ บึ้มไปสองดิบึ้มไปสอง เอ๊ะ มายัดยัด อะไรจะวาร์ปหนีเหรอ นี่มันโปรนะทุกคนโอ้ ที่อะไรเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคน เรียบร้อย เอ้าได้สองตัวโอ้โหสองคิวโคตรสวยงามชาไฮไลท์เลยแบบเนี้ย <laughs> ชาไฮไลท์เลยโอ้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์ถือว่าคลิปนี้พี่มาเหนือนะแบบมาเหนือจัดเลยอะเหนือลงใต้เลยอะทุกคนเนี่ยดูดิเอาเฮ้ยมึงไม่หยุดใช่ปะ ไม่อะ ขี้แค้นเหรอขี้แค้นเหรอเอาเฮ้ยทำไมไม่โดน เอออุ้ย อยาอยาอยา โอ้ยโอ้ย เอาโดนโดนโดน เอาลากไปสอง เฮ้ย เอาชิบหายแล้วไม่นะ บึ้มเลยแล้วกันสวยงามครับมาเก็บไปตัวนี้ อ้าวค้างเอาเฮียกูค้างเอ้ยแล้วกูค้างเอ้ยเฮียเน็ตหลุดไม่เอานะอ๋อค้าง
ไอ้สัส
ไอเฮียเน็ตหลุดเลยแบบนี้ เรียบร้อยมา นี่ไงยัดยัดเลยมาดิมาดิแข่งกันยัดดิ มานี่ โอ้ยไม่มี skill เดี๋ยวเดี๋ยว สวยงามครับ เอ้ามันลงไม่ได้ไง เอ้าสวยดินี่ไงเรียบร้อยได้ค่าหัวแล้วอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นโจแล้วผมจะมาฆ่าไอ้นี่นะ เนี่ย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 นี่ไงนี่ไงฆ่าได้จริงด้วยสวยงามครับบึ้มตาย <laughs> สะใจโอเคครับทุกคนก็ผมว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะพอเท่านี้นะเพราะว่าผมแบบก็คิวไปได้เยอะนะทุกคนก็คลิปนี้ก็น่าจะไฮไลท์น่าจะเยอะอยู่โอเคคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์นะครับก็เกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์เยอะๆแล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะ สามหมื่น sub แล้วช่วยๆกันกดหน่อยนะก็ใครอยากให้ผมเล่นเซตหรือ combo อะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเล่นดูนะสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ่ะบางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อย เธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะข้าม